ครับสวัสดีนะครับผมสมบ่าวอีสานพี่น้อง มื้อนี้ลาบเป็ดพี่น้อง อันนี้หนังมันบอกว่า
อืม
พ่อผัดใส่หยังพริกแกง
ผัดพริกแกง
แกงหน่อยนึง ลาบเป็ดสูตร เฒ่าพ่อพี่น้อง
อีสานเด่นคืออีสานสิ
ผู้ใดอยาก เอามาผัดซื่อๆก็ได้เด้อพี่น้อง แต่ว่านี่เป็น สูตรของ เฒ่าพ่อเรา โอ้โหเมื่อกี้ทอด
อืม
พริกกับอันนี้ใส่จักหน่อยเนาะ
เดี๋ยวปวดว่า
เนี่ยใส่ ปกติผักก็กินแก้มมันสิมีอิหยังก่อใบบักมี่บ่ทอด
อืม
ยอดใบบักมี่ทอด
อยากจะง่วงเลย ตามธรรมดาก็ใส่กระเทียม พริกแกง ผัดเนื้อมันสุก ใส่กระเทียมเดี๋ยวผู้กินกระเทียม ผัดใส่กระเทียม รสชาติ ตรงผัด
บ่ได้ต้มมันอยู่บ่
ต้ม ต้มต้อง
ต้มข้างนอก
เนี่ย ต้มจะหมดแล้วนะ
ต้มอยู่เตาถ่านนะครับผม กำลังต้ม โอ้ย มีกระดูกพี่น้อง เป็นกระดูกเป็นอะไรพี่น้องมาต้ม เคยเบิ่งลาบเป็ดกันต่อพี่น้อง เตาถ่านเนาะครับผมเนาะ กำลังต้ม เบียอีกหน่อยล่ะ นี่ครับผมครัวอาจจะหกๆแน่พี่น้อง นี่จ้ะเป็น หม้ออบ กระทะไฟฟ้า
เดี๋ยวที่กัน
สุกแล้วปรุงบ่พี่นี่
เออมันเย็นต้องปรุง
ถามเย็นก่อน
แต่มันพออุ่น ตัวขัวเขาจึงบ่ปรุง
ข้าวคั่วนี่บ่สุก
อืม
ถ้าเราปลูกตอนมันร้อนก็ข้าวคั่วสุกเป็นข้าวเบียร์
ตัวขัว
ไปเลย
ตัวขัวมันปรุง
ต้องร้อนหน่อยหนึ่งพี่น้อง ปรุงแล้วพี่น้อง ผงชูรสเนาะ ผู้ใดบ่มักก็บ่ต้องใส่เด้อพี่น้อง ใส่น้ำกระเทียมดองแทนก็ได้ ผักหอมบ่ทันได้ซอย
อืม ยังถึงนะ หอมหมดทั้งใจ
ใส่พริกแกงมันหอมขึ้นมาเลยพี่น้อง มันก็คั่วแห้งๆเนาะ กับปรุงคือลาบ ส่วนผู้ใดอยากกินเอ่ออิหยังก็เอิ้นอ่ำบ่ ก็
ใส่เลียด
เติมเลือดที่ คั้นตะไคร้ใส่เนาะครับผมเนาะคั้นใบ ตะไคร้ใส่ สิมีแต่เฒ่าพ่อแล้วเราก็กินเป็น ทางนี้
อยากตำก็ใส่เลียด ตำ
นี่ลวกยังยอดผักไส้บ่
ปักใส่
ขมอำลำ หอมแล้ว
พริกผงมันเลย พริกผงข้าวคั่ว อืม มันเผ็ดบ่ เดี๋ยวกินข้าวบ่
นาวก็เป็นนาวใส่ไป
ยัง ใส่บุบเงา
นี่เด้ พี่น้องตามไปกันก็ยังเฮ็ดลาบแหละเนาะ พี่น้องใส่กันกันครับ ต้มก็กำลังสุก โอ้ย ควร ผักกะเดา ลาบเป็ด ที่เรียกว่าจะหมกหน่อไม้ ก็เลยถามว่าหมกหน่อไม้กับลาบเป็ดกินหยังกินลาบเป็ดพุ่นแล้วว่าซั่น <laughs> ส่วนสิได้กินไว้นี่โอ้ย
กินเที่ยงไป
โอ้ยพี่น้อง
กินเที่ยง
ตำ ลาบต้มเนาะครับผมเนาะ
นี่อยู่เนี่ย
พี่เฒ่าพอเรากินเป็นผู้เดียวพี่น้องอำแต่กี้กินอยู่เนาะครับผมเนาะเคยกินอยู่ตั้งแต่ เป็นกับแกล้ม <laughs> ขาดแต่แนวปิก ซิม ลาบเป็ดพี่น้อง
โอ้หวาน
หวานเพิ่นดดวะ
เราเนี่ยผมผม หวาน
เหมือน ผักกะเดา ใส่ฮอดบี โอ้ย เอา กินส้มเพิ่นอยากอยู่ดอก อยากลาบเนี่ยก็มื้อนี้ก็วันพระอีกคือว่าติ มื้อนี้วันศีลบ่ นี่ ลวกผักใส่ขมๆ สู้ผักกะเดาบ่ได้ซ้ำ ผักกะเดาขมปิ๊ด
กินเซ้ย
เนี่ยมันบ่ได้กินบ่ได้กินเด้อ
ไหนโซๆคำใหญ่ๆคำดูป่ะ
อืมนี่ลงนี่เขาอ่ะ
อืม
จับผักจับเนี่ย
แล้วพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ทางสมบัติแสนด้วยพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจ
สุดยอด
คลิปนี้บ่าวอีสานก็อยากขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม